คือคำว่าแปลกของผมมันก็น่าจะแบบแค่สื่อถึงว่า มันคือการแซวอะครับไปทำอะไรมาวันนี้ทำตัวแปลกๆนะปากหวานจังแปลกเหรอวะ อารมณ์อย่างดีวันนี้อ้าว โดนบอกว่าแปลกอีกเอางงเลยทีนี้ แอมงงอ่ะ What do you want อ่ะฮะ What do you need อ่ะ เบื่อเหรอครับหรือว่าไง จะได้เคลียร์ๆไป
ไม่ได้เบื่อครับ
ไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นนะครับ ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันครับไม่ได้เป็นอะไรเลย คือในข้อความก็พิมพ์ปกตินะครับแค่ แซวเฉยๆว่าทำไมปากหวานจังแค่นี้ แค่นี้ก็คือแปลกเลย
ไม่ใช่เจนไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแต่หมายถึงว่าพี่แจ็คบอกว่า หนูไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า
เอ้ามันก็คือคำตอบจากคำว่าปากหวานจังไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าครับแค่เนี้ย มันแปลกตรงไหนครับ งงคืออะไรครับไม่เข้าใจ
ไม่รู้อะครับ
อ้าวถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดมาเราจะระแวงเรื่องอะไรครับอันนี้มันคือประโยคแซวอะ
ขอโทษ หนูไม่ได้ระแวงอะไรเลยนะ หนูก็ถึงบอกไปไงว่าถ้า
ก็เราคิดมากเรื่องนี้ได้ไงอ่ะอยู่ดีจะมาคิดมากเรื่องนี้ได้ไงครับถ้าสมมติไม่มีอะไรอ่ะ
อยากให้ ก็ คิดมากเพราะคิดว่าพี่คิดมากไง
ดูประโยคที่พิมพ์ด้วยครับกับสิ่งที่มัน
คิด คิดว่าพี่ไม่สบายใจตรงไหนหรือเปล่าไงเจถึงคิดมากอะ
มันคือประโยคแค่พิมพ์แซวเฉยๆอะคือไม่เข้าใจครับว่า คิดอะไรไปถึงไหน ลองกลับไปย้อนดูก็ได้นะครับ ว่ามันไม่ได้พิมพ์คำไหนที่มันแบบ ทำให้น่าคิดมากเลยมันคือการประโยคที่มันต่อกันมามันคือการแซวอะครับ มีอยู่สองอย่างก็คือถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดมามันก็ไม่มีอะไรคือมันแค่แซวเล่นเฉยๆแต่ว่าถ้าเราคิดมากแสดงว่ามันเริ่มมีอะไรละ เพราะประโยคมันดูไม่มีอะไรเลยครับมันคือประโยคที่แซวกันทั่วไปเลย
หนูไม่ได้คิดมาก แบบหนูก็ แค่กลัวว่าพี่จะ ไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
คำไหนที่มันประโยคไหนคือคำไม่สบายใจครับงง
ไม่เจแค่บอกว่าเจกลัวไง
อันไหนอ่ะ กลัวทำไมแล้วจะเอาก็ก็ถ้าเมื่อกี้ยังบอกว่าไม่กังวลอยู่เลยนี่คือความกลัวมันเกิดจากความกังวลนะครับกังวลเรื่องอะไรอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเลยครับก็อารมณ์ดีปกติ ดูเครียดๆนะครับช่วงนี้เราอะ เป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ยไม่โดนอะไรมานี่ หึ แค่ประโยคนั้นมันทำให้กังวลอะไรขนาดนั้นเลยเหรอครับมันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอมันแค่ดูใครอ่านก็คิดว่ามันกำลังคือการแซวอะครับ ไม
ไม่ด้วยตั้ง่แต่เมื่อวานที่เจโทรไปแล้วก็ พอเจบอกว่าเจแบบ ไปอยู่กับใครบ้างแล้วก่อนวางพี่เจก็พูดอย่างนั้นแต่ว่า แต่พอพี่เจพิมพ์มาแล้วมันก็ หนูว่าไม่ได้อะไรแล้ว เรื่องวางสาย
จะให้ทำ ตรงใจทุกอย่างมันทำไปไม่ได้หรอกนะครับเรามีหน้าที่ของเราอะ คือเราทำอะไรอยู่ตอนนั้นเราก็
หนูยังไม่ได้หมายถึงอะไรอย่างนั้นเลยนะ
บอกแล้วว่า อ๋อ แล้วพูดเมื่อกี้คืออะไรครับที่ตัดสายที่นู่นที่นี่คือ
หนู ไม่ใช่หนูหมายถึงว่าก็ที่พี่แจ็คพูดก่อนที่จะวางสายไง
คืออะไรครับ พูดว่าอะไรครับ
พูดว่า อะไรฮอตเกินไม่ไหว นี่ถึง
เอ้า
บอกไปไง
มัน มันน่าแปลกตรงไหนครับฮอตเกินไม่ไหวนี่คือ อะไรอ่ะงง เอ้าคืออะไรครับ พูด พูดอะไรผิดเหรอครับ คือไม่เข้าใจอ่ะว่าแค่แบบพูดว่า ฮอตเกินไม่ไหวแล้วก็วางสายเพราะว่าต้องไปทำหน้าที่ที่ต้องทำอะครับแค่นั้นเอง แล้ว คืออะไรอ่ะครับ อันนี้คือ
โอเคครับ แบบ อย่าได้คิดมากไป
มันว่ามันมีอะไรอ่ะมันก็ไม่มีอะไรนะ ทำไมล่ะครับ เกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้ต้องทำตัวยังไง กลายเป็นคนคิดมากตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย คือต้องการอะไรครับตอนนี้ สื่อสารนะครับไม่ไม่ไม่พูดไม่รู้เรื่องนะครับ
พี่ไง อยากอยู่ด้วย
เมื่อวานอยู่ด้วยได้ที่ไหนล่ะครับมีเหตุผลหน่อย
ไม่ใช่ค่ะไม่ได้หมายถึงเมื่อวานนี้
ต้องใช้เหตุผลนะครับไม่ใช่ว่า มันหมายถึงอะไรครับ ก็เรื่องมันเกิดเมื่อวานจะให้หมายถึงวันไหนอะครับ
มันก็
อ้าวแล้ววันนี้ไม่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 ปกติตรงไหนครับ อ่ะวันนี้ไม่ปกติตรงไหนลองพูดมาหน่อยได้ไหมครับว่าไม่ปกติตรงไหน
ก็ถ้าแบบ ก็ถ้าพี่บอกพี่ไม่ได้เป็นอะไรเจ๊ก็เจ๊ก็ไม่ได้อะไรแล้ว
ไม่ได้อะไรแล้วดูน้ำเสียงนี่ไม่ได้อะไรแล้วนี่คืออะไรครับน้ำเสียงอย่างนี้คืออะไรครับ เป็นคนคิดมากคิดเล็กคิดน้อยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ครับขอโทษครับ
ขอโทษเรื่องอะไรครับทำอะไรผิด
คิดมาก
ไม่พอใจเหรอครับหรือว่าไง
ไม่ได้ไม่พอใจ หนูจะไม่พอใจเรื่องอะไรอ่ะ
เป็นอะไรครับตอนนี้คือเป็นอะไรอยู่อะ เราเป็นอะไรครับ ถ้าเป็นอย่างนี้ทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับว่าต้องทำตัวยังไง
หนูไม่ได้เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นก็คือไม่เป็นก็ไม่เป็นก็ได้ครับถ้างั้น ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้น อาทิตย์นี้ยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ไป เจอกันด้วยซ้ำอะ เรื่องที่เอาข้าวก็บอกไปแล้วว่าทำไมถึงทำแบบนั้น แล้วเรื่องอะไรครับอ่าจ่ายเงินเหรอ เรามีปัญหาอยู่อะเราก็ต้องจ่ายปะมันให้ฟรีไม่ได้นะครับ มันก็ต้องจ่ายตาม กฎระเบียบของสังคมที่นี่อะ คือไม่เข้าใจว่าตอนนี้ไปคิดมากได้ไงอะไม่เข้าใจครับเป็นอะไรอยู่ดีก็เป็นคนคิดมากเฉยเลย ก็อย่างที่บอกอะมีอยู่สองอย่างถ้าเราไม่ทำอะไรผิดมามันก็ไม่มีอะไรครับแต่ถ้าเรากำลังเริ่มกังวลเนี่ยแสดงว่าเราได้ไปทำอะไรมาแค่นั้นเองคนเรามีอยู่สองอย่างครับ เพราะดูจากประโยคมันไม่น่าคิดมากเลยครับ ทั้งคำพูดเมื่อวานหรือว่าในแชทหรือว่าอะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรเลยครับ ไม่ได้นึกว่าได้คุยได้คุยกันดีๆนะเนี่ย ทำไมเป็นอย่างนี้ได้ครับ
เจก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเมื่อวาน
คิดว่าอะไรครับ
เจก็แค่เป็น เป็นแบบที่เจเป็นมาตลอดอะ
เป็นอะไรครับ
เมื่อวานที่เจพิมพ์อะไรไปบอกคิดถึงบอกอะไร ก็ทำแบบนั้นมาตลอดอะ
แล้วมันมีอะไรแปลกเหรอครับในแชทอะมันไม่มีอะไรแปลกแล้วมีเหรอครับมีประโยคไหนที่แปลกอะ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับต้องต้องทำตัวไงเมื่อวานไม่ไม่ว่างก็คือก็เราก็รู้อยู่แล้วว่าไม่ว่างอะครับ แล้วก็ ก่อนจะไม่ว่างก็ ไปเอาข้าว เราต้องทำยังไงครับถึงจะพอใจหรือว่ามันยังไม่พอใจหรือว่าไงครับ
คือหนูก็ไม่ได้ไม่พอใจอะไรนะ
อือฮึ
แต่แค่คิดกับประโยคที่พี่พิมพ์มาแค่นั้นเอง
ประโยคไหนล่ะพูดมาสิ
คือ หนูไม่รู้อะว่าแบบที่พิมพ์มาพี่คิดอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะปกติ แบบ หนูก็ไม่รู้ไง
AirDrop หน้ามึง AirDrop หน้ามึงไอ้เหี้ยเจ AirDrop หน้ามึงอะ ไอ้ชะไอ้ พูดวนไปวนมาทำไมครับเนี่ย ถามว่าประโยคไหนก็ไม่บอก
ก็ที่บอกว่า ไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่าครับแปลก
อ้าวแล้วทำไมอ่านแค่ประโยคนั้นนะครับพิมพ์ไปตั้งสามประโยค
ๆก็เจ๊ก็คิดทุกประโยคอะ
แล้วมันมีอะไรแปลกตรงไหนครับ
แล้วที่เจ๊เป็นแบบนั้นเจ๊แปลกตรงไหนอะ
แปลกสิครับโทรมาร้องเพลงอะแปลกไหมล่ะครับเคยร้องเพลงให้ฟังด้วยเหรอบอกว่าร้องเพลงไม่เป็นไม่ใช่เหรอ ร้องล่าสุดก็บนเวทีในผับอะครับ
ก็แค่มีความสุขไง
ถ้างั้นถ้าเป็นอย่างนี้เรา หยุดไหมล่ะ
อยากหยุดใช่ไหม
แล้วแต่เราเลือกเลยเอาสิมันเป็นความคิดเรานี่
พี่เลือกเลย
เรา
ที่ผ่านมาเจแสดงออกแบบนั้นเหรอ
เราปกติ เราปกติ คือเมื่อวานก็ปกติวันนี้ก็ปกติวันนี้คือก็หนีแก๊งมาหาก็ปกติเหมือนทุกวันนะครับ
คือ หนูก็ปกติเหมือนทุกวัน ที่เป็นทั้งหมดวันนี้ก็เพราะกลัวว่า จะ รู้สึกไม่สบายใจอะไรหรือเปล่าก็แค่ถามแค่นั้นเอง อือฮึ แค่ถามแค่นั้นเอง
เอ้าโทรมาเมื่อวานในสายก็พูดดีๆนะครับว่าเป็นอะไรมาอยู่ดีมาร้องเพลงให้ฟังไม่ได้น้ำเสียงแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วมันแปลกตรงไหนอ่ะก็แค่ถามว่าเฮ้ยร้องเพลงให้ฟังทำไมแปลกทำตัวแปลกไปทำอะไรผิดมาหรือเปล่า มันคือน้ำเสียงที่เป็นการถามแบบ ไม่ใช่การถามเพื่อจับผิดนะครับ ฟังจากน้ำเสียงดูไม่ออกเลยเหรอ
ก็ ก็แค่จะโทรไปให้กำลังใจครับเมื่อวาน
ก็เข้าใจครับแล้วเมื่อวานมันแปลกตรงไหนอ่ะในสายมันก็ไม่มีอะไรแปลกนี่ครับ
หนู
แล้วไปคิดมากได้ไงอ่ะ
คือ ถ้า ถ้าเกิดว่า
ไม่เข้าใจ
คือหนูไปก่อนหนูไม่ได้รู้ว่าข้อความที่พี่พิมพ์ส่งมาทิ้งไว้
อ้าวพอรู้แล้วก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่เหรอครับ
ไม่พี่แจ็คเข้าใจไหมว่าที่เจเป็นอยู่ตอนนี้เจแค่กลัวว่า พี่แจ็คจะไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า ตอนที่พี่แจ็คพิมพ์ออกมาแบบยังไม่ได้รู้อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้รู้ว่าพี่แจ็ครู้สึกอะไร
ถ้าจะมาชวนทะเลาะไม่ทะเลาะหรอกนะครับ
ไม่ได้อยากทะเลาะเลย
แล้วเป็นอะไรอะครับ ตอนนี้คือเป็นอะไรต้องการอะไรครับ
ไม่ได้ต้องการอะไรเลยครับ ตอนนี้แค่แบบ แค่รู้ว่าโอเค ไม่ได้เป็นไร ก็ดีแล้ว
อะไรอ่ะคือเมื่อวานก็เจอกันก็ปกติทุกอย่างแล้วอยู่ดีมาวันนี้ก็เป็นอย่างนี้คืออะไรครับ หึ
คิดมากไปเองไงหนูขอโทษ
ตัดสินใจเลยครับเอาเลย
อืมไม่ครับที่ผ่านมาหนู ไม่ได้ อยากคิดอะไรแบบนี้เลย แค่แบบที่ผ่านมา หนูไม่ได้หวังอะไรเลยนะ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ผ่านมาครับตอนนี้มันเกี่ยวกับเรื่องเมื่อวานกับวันนี้ครับเราจะเข้าใจผิด อย่าหลงประเด็นครับตอนเนี้ยคือ
คือ ก็ให้คนที่ตัดสินมันเป็นพี่เลยก็ได้ครับ
เราเป็นคนบอกว่า ทุกเนี้ยเนี่ยวันเนี้ยมันเริ่มมาจากที่เราบอกว่า เออเราแปลก
ใช่ไงก็ตอนนี้หนูก็ไม่ได้เป็นอะไรแล้วไง ก็ขอโทษที่แบบคิดมากไปเอง
ก็เลือกเลยครับอยากได้แบบไหนเลือกเลย
หนูแค่รอพี่ ทุกวันแค่นั้นเอง ไม่อยากรอแบบนี้ไปเรื่อยๆ
เอ้ยว่าย
บัตรก็ไม่โอน
ว่ายว่ายว่าย
ฮัลโหลเพื่อนขึ้นแล้วนะเพื่อน
ว่าย เหรอ
ขึ้นขึ้นแล้วเพื่อนเออ
เออมารับกูหน่อยดิมารับกูหน่อยดิเดี๋ยวส่งโลให้
ตอนแล้ว อยู่ไหนเพื่อน
เออส่งโลให้
โอเคโอเค